คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ใครน้อยกว่าควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็พบในเกม GO GO เกมของค่าย Skywing ครับผม วันนี้เราก็มีทุนมาน้อยครับผมงั้นผมขอลงน้อยๆแล้วกัน แปดสิบก็พอ อืม เท่าไหร่ดี โอ้แปดสิบแหละ โอเคครับ หมุนไป ยาวไปครับผม ยาวไป กดไปเรื่อย เกมภาพมันสวยครับ ผมชอบ ครับผมกดเลย กดยาวไป กดอีก เฮ้ย เห็นไปล่ะ ภาพสวยไม่ว่าแตกด้วย เป็นไงล่ะ ลอมๆไป ช็อตแรก มันต้องมีช็อตสอง ช็อตสาม ช็อตสี่ครับผม อ่า กดไป เอ้ย แหมนึกว่าจะมา ที่ไหนได้ไม่มา เอ้ย มาอีกแล้ว ต้องมาอีกเด อืม กดไป กดไป กดไปอีก กดไปอีก นาน นาน วันนี้ทุนเรามา สามพัน แล้วแตกเท่าไหร่ ตอนนี้เข้าเนื้อแล้วครับผม กดไป ออโต้แม่งเลย โอ้โหแล้ว เอ้ย กดไม่ติด กดไป เออ สักสิบรอบไป นั่นไงทุกคน ออโต้พาเฮง จัดไป ไม่ธรรมดาครับผม กดไปอีก อ้าว อยากกดอะ แต่ก็อยากดูตัวเลขขึ้นเรื่อยๆอะ แล้วตัวเลขขึ้นแล้วมันชื่นใจ อืม ได้รางวัลระดับเมกาก็ไม่ธรรมดา กับทุนแค่นี้ ลงตาละแปดสิบ แล้วทุกคนคิดดิถ้าลงตาร้อย ลงตาร้อยยี่อย่างเงี้ย โอ้โห ได้เบิกบาน กดไป กดไปอีก กดไปครับผม กดไปเลย ยาวไป กดไป ยังไงเนี่ย จะมาอีกไหมเนี่ย จะมาอีกไหม โอ้ย ต้องมาดิวะ ต้องให้โมโห มาไหมเนี่ย เออ มาอย่างนี้ดิวะ ค่อยใจชื้นหน่อย มาเว้ย มาแล้ว ไอ้ วันนี้เราจะบวกเท่าไหร่ครับเนี่ย เรามาคอยดูกัน กดไป นั่น พันสองแปดสิบ พันสองแปดสิบ double shot ว่ะ เย้เค ไม่ธรรมดา จัดไป อืม ยังไงครับเนี่ย ต้องมาแล้ว กดไป รวมๆแม่งไปเลย โมโหแล้วนะ นั่น นั่น นึกว่าจะมา มันก็ไม่มา นั่น ฮัลโหล อย่างเงียบดิ ใจคอไม่ดีเลย มาอีกดี เออ นั่น มันต้องอย่างนั้นดิสิวะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวแตกสักรอบผมขอตัวนะครับผม เอาดิ จัดไป เอาดิ อ้าว รอบนี้ แตกแปดร้อยแปดสิบครับผม อ่า งั้นผมขอตัวนะครับ สวัสดีครับ